ล้มเจ้าทำไมมันเป็นความคิดของไอ้พวก สุนัขรับใช้ของกษัตริย์ทั้งนั้นนะครับ มึงพูดไม่จบนะมึงต้องพูดให้จบเช่นว่าล้มเจ้าทำไมถ้าเจ้าล้มไปแล้วกูจะเกาะใครแดกเอออันนี้กูเข้าใจได้ถ้ามึงจะมาพูดแบบเนี้ย ใช่ไหมล่ะ โหนเจ้าแดกกันทั้งนั้นไอ้เหี้ยนักธุรกิจ กองทัพ ตำรวจนี่โหนเจ้าแดกทั้งนั้นเอออันนี้ก็มีเหตุผล พอจะเข้าใจกันได้ ไม่มีกษัตริย์แล้วกูจะไปโหนจะไปเกาะใครแดกเอออันนี้เข้าใจได้นะครับ และพวกกูล่ะพวกประชาชนราษฎรทั่วไปกูไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับการดำรงคงอยู่ของสถาบันกษัตริย์แถมยังต้องเอาเงินไปอุดหนุนแถมต้องให้พวกมันมาเบียดเบียนชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนทำไมกูถึงจะไปย่องยกย่องเทิดทูนมันเพราะกูไม่ได้ได้ได้ดีได้ดีอะไร กับพวกมันมีแต่พวกกูจะทำให้ประชาชนทุกคนได้รับสวัสดิการได้